เบื้องต้น
ไม่มีอะไรครับแต่ลูกผม
เอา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 เทมาหน่อยนึงก็ได้ตอนเทมานี่ก็ได้เนี่ย
อ้อนเองนะจริง
เทมานี่หน่อยก็ได้
เอาขยับ
นะให้ผมโทรหานะผม
เทมาหน่อยเถอะ
เดี๋ยวให้โทร
ช่วย
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวให้โทรนะเดี๋ยวให้โทรใจเย็นๆเดี๋ยวให้โทรนะ
ยาบ้าเท่าไหร่
สี่พันครับ
สี่พัน ไม่ยาบ้ากี่เม็ด
สองร้อยสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเม็ดนะ
ครับ
แล้วก็นะพี่เจ้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอง กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เรา ชื่อ
พันวันครับ
ปานุวัฒน์นามสกุลอะไรนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ได้ทำการล่อซื้อยาของเรานะยาอะไรยาอะไร
ยาบ้า
ยาบ้าหรือยายาจะติดเมทาเฟตามีนนะยาบ้า กี่เม็ด
สี่พันสี่ร้อยครับ
สี่ร้อยเม็ดในราคา
สี่พันครับ
สี่พันบาทนะครับเบื้องต้น
นะช่วยผมด้วยนะลูกผมยังเด็กอยู่เลย
ลองฟังดิฟังก่อน ฟังก่อน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
นะ
ฟังก่อนเจ้าที่แจ้งข้อหาเรานะครับจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง โอเลนเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้านะครับแล้วก็ เอ่อ
อาวุธปืนครอบครองเครื่องกระสุนปืน
เอ่อครอบครองอาวุธปืน โดยมันมีเครื่องกระสุนได้ไหม
มีครับมีกระสุนอยู่ใน
และและเครื่องกระสุนโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
เอานะแล้วเขาขายอาวุธปืนเขาไม่โดนอ่ะนะ
เบื้องต้น เออแล้วก็พาพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ เบื้องต้นเรามีสิทธิ์จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะเพราะคำให้การของเราใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีเรามีสิทธิ์พบและปรึกษาทนายความ
ครับ
และปรึกษาโทรหาญาติก็ได้ญาติ
ครับขอโทรหาญาติครับโทรหาโต๊ะครับ
ที่เราติดต่อได้อ่าโอเค เบื้องต้นเดี๋ยวเราลองไปกับพี่ก่อนนะที่กองบังคับการสืบสวน เอ่อสองกองบังคับการตำรวจนครบาลตรงถนนพญาไทอ่ะ
ได้
นะครับ อ่า เบื้องต้นไป
ได้เปรียบ